การเอาศีลห้ามาบริหารธุรกิจร้านอาหารของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ออกมาเป็นผลลัพธ์ที่มันชัดเจนหรอกว่าถือศีลห้านะเท่ากับร้านอยู่ได้คงไม่ได้ขนาดนั้นแต่ทุกๆครั้งที่เราบอกคอนเซปต์นี้ไปกับทุกคนที่เขาฟังเขาชอบเหมือนยิ้มตามเราแล้วก็รู้สึกดีไปกับเราด้วยแค่นี้ผมก็ว่ามันก็น่าจะตอบโจทย์แล้วครับว่าถูกทาง จุดเริ่มต้นของการทำร้านอาหารก็คือทางพี่ชายของแฟนเขาชอบกินอาหารญี่ปุ่นมากพอเขาเห็นเรามีความสามารถเขาก็เลยบอกว่างั้นอาร์ตช่วยมาบริหารร้านอาหารญี่ปุ่นให้พี่ได้ไหมแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะเป็นคนคอยเซตระบบให้ส่วนอาร์ตก็ดูแลต่อให้มันอยู่ได้ก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้มาเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ที่กรุงเทพก็ทำให้อาร์ตมีโอกาสได้มาเข้าวัดทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนจากการชักชวนของแม่ของแฟนผมก็เลยเข้ามาศึกษาแล้วก็รู้สึกว่าการจัดการหลายๆอย่างของวัดเนี่ยครับสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยและดูเคร่งครัดผมเชื่อว่าถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่สามารถรองรับคนที่จำนวนมากๆแบบนี้ได้เช่นกันผมก็เลยค่อนข้างประทับใจทำให้เราอยากจะเข้ามาวัดให้มากขึ้นแล้วพอได้เข้ามาฟังคำสั่งสอนของหลวงพ่อเรื่องใช้บุญเป็นพื้นฐานของความสำเร็จผมชอบตัวนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าเรามีบุญเดี๋ยวความสำเร็จก็จะมีแต่ถ้าเรามองหาแต่ความสำเร็จแต่เราไม่มีบุญเราก็เหมือนกับเราพยายามตีตัวออกห่างความสำเร็จเหมือนกันผมพยายามใช้บุญนะครับเป็นตัวอุ้มชูให้เราสามารถทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จได้ ร้านอาหารญี่ปุ่นมีตั้งหลายร้านทำไมลูกค้าถึงเลือกเข้าร้านเราไม่ใช่แค่เรื่องการตลาดที่ดีหรือเรื่องของสถานที่ที่มันดูดีหลวงพ่อก็บอกเสมอว่าที่ทีมทุนจริงๆไม่ใช่แค่เรามีคนอื่นเขาก็มีวิธีการแตกต่างได้คือเราต้องมีบุญด้วยครับเราทำยังไงกับร้านเราให้มีบุญเราก็ใช้ศีลห้าในการดูแลร้านของเราผู้บริหารห้าคนคือถือศีลห้าทุกคนอยู่แล้วก็เลยทงความเห็นว่าจะไม่ทำอะไรที่มันผิดศีลตั้งแต่เราเลือกเมนูเลยครับเราจะไม่ใช้วัตถุดิบที่ยังมีชีวิตอยู่เราไปใช้ตัวสดแทนตัวสดคือที่ตายมาแล้วแต่ไม่ได้ผ่านกระบวนการแช่แข็งพอเชฟบอกว่าถ้าไม่เป็นไม่อร่อยผมตัดออกไม่ขายเชฟเราก็ไม่ได้ฆ่าอะไรที่มันยุ่งกับอบายมุขเราก็ไม่เอาเราก็จะขายแต่เครื่องดื่มที่เป็นน้ำผลไม้น้ำชาเขียวแค่นั้นพอครับลูกค้าก็ชอบสาเกเราไม่เอาเราตัดตรงนี้ออกไปในขณะเดียวกันเรื่องของการโกหกลูกค้าเราทำไม่ได้อยู่แล้วเราก็ชัดเจนเลยราคาต้องชัดเจนรูปภาพที่อยู่ในเล่มเมนูกับอาหารที่เสิร์ฟบนโต๊ะต้องเหมือนกันลูกค้าก็ประทับใจกับการได้ในสิ่งที่เขาเห็นในเล่มเมนูตัวอาหารมันเป็นหน้าตาพอลูกค้าถ่ายรูปบอกต่อก็เลยเป็นการชักชวนเพื่อนมาทานเพราะเขาชอบในสิ่งที่เราให้มันเลยทำให้ระยะเวลาแปดชั่วโมงในการทำงานเนี่ยเชฟกับพนักงานที่ร้านเราแปดชั่วโมงนั้นเขาไม่ได้ผิดศีลสักข้อเลยเพราะเราย้ำเสมอต้องอยู่ในศีลนะอยู่ในบุญไว้ทำบุญตลอดเวลาแล้วคุณสามารถเอาไปบริหารจัดการกับครอบครัวของคุณได้ด้วยร้านของพี่อาร์ตเราถือศีลห้าพนักงานเองก็ชอบถ้าพนักงานชอบปุ๊บนั่นหมายความว่าพนักงานเขาทำงานแบบมีความสุข ถ้าเราเจอวิกฤตเราจะเจอน้อยกว่าคนอื่นเพราะเราสั่งสมบุญมาตลอดเวลาอยู่แล้วช่วงที่โควิดมาห้างปิดเปิดร้านอาหารไม่ได้คุณแม่ชวนให้ทำบุญอะไรเราทำหมดเราไม่เคยปฏิเสธแต่เราขอทำที่เราสบายใจหลวงพ่อก็บอกเสมอทำเล็กทำน้อยไม่ได้สำคัญแต่สำคัญที่ว่าทำแล้วปลื้มหรือเปล่าเป็นการสอนที่ดีถ้าเราทำแล้วเราสบายใจมันก็เป็นการได้บุญแน่ๆแหละแล้วคุณแม่พาสวดธรรมจักรนั่งสมาธิบ่อยมากกว่าปกติด้วยซ้ำอย่างไปทำงานผมก็เปิดธรรมจักรฟังบนรถแล้วก็สวดตามไปด้วยก็คือเอาการสวดมนต์นี่แหละครับมา พยุงไว้อะไม่ให้เราเสียสติไปมากกว่านี้ว่ามันจะขนาดไหนผมเชื่อว่าบุญสามารถจัดสรรส่งผลให้ผมได้เจอไม่ใช่แค่ลูกค้าที่ดีแต่ให้ได้เจอกับบุคลากรทีมงานที่ยังรักเราอยู่มันทำให้เราไม่ได้กระทบหนักมากเรายังสามารถขายแบบกลับบ้านได้อยู่พนักงานหลักร้อยชีวิตก็ยังมีงานทำอยู่และพร้อมที่จะช่วยเหลือร้านเราไปตลอดจนพ้นวิกฤตได้ครับปัจจุบันตอนนี้มีอยู่หกสาขาแล้วก็ประสบความสำเร็จพอสมควร ตั้งแต่อาร์ตยุติบทบาทของการบริหารร้านอาหารญี่ปุ่นก็เป็นแค่เจ้าของแล้วมาเดินหน้าธุรกิจเป็นที่ปรึกษาด้านการเงินเต็มตัวอาร์ตก็จะมีซัพพลายเออร์ที่เราเคยติดต่อกันไว้อยู่แล้ววันนี้พออาร์ตเปลี่ยนอาชีพเขาก็ยังมองอาร์ตว่าเป็นคนที่รักษาศีลอยู่ซึ่งตัวนี้แหละครับเป็นตัวสำคัญที่ว่าถ้าเราถือศีลแล้วลูกค้ารับรู้ได้ลูกค้าเขาจะเกิดความไว้ใจและก็ความเชื่อใจที่อยากจะให้เราดูแลเงินของเขาด้วยวันนี้ถ้าเขาไว้ใจอาร์ตแล้วเขาก็จะให้อาร์ตรู้หมดในเรื่องการเงินของเขาอาร์ตจะสามารถแก้ปัญหาการเงินให้เขาได้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เติมเต็มให้เราได้ถึงเป้าหมายของการติดคุณวุฒิ เอ็ม ดี อาร์ ที ที่ปรึกษาการเงินระดับโลกตัวนี้มันเป็นตัวที่บ่งบอกได้ว่าเราคือมืออาชีพแต่สิ่งที่อาร์ตดีใจก็คืออาร์ตได้เป็นกัลยาณมิตรเอาเรื่องราวคำสอนของหลวงพ่อที่เห็นว่ามันทำให้เราไม่เครียดตอนเราเจอวิกฤตหนึ่งในนั้นคือเรื่องบุญไปเล่าให้กับคนอีกมากมายเขาฟังแล้วมันจะมีเวลาเหลือที่เอาไปช่วยเหลือคนอื่นได้อีกเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นการทำดีหลากหลายรูปแบบทั้งช่วยเหลือคนหรือบวชเข้าไปศึกษาพระธรรมสั่งสมบุญให้ตัวเราเองและคนรอบข้างด้วยวันนี้ทุกๆท่านที่ให้ความสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นคนในทีมเองก็ดีมีประมาณสองร้อยสี่สิบเอ็ดคนซึ่งแน่นอนไม่เคยมาวัดแน่ๆฉะนั้นเขาจะได้เห็นว่าวัดเราอะบวชยังไงทำยังไงระเบียบเป็นยังไงแล้วก็จะได้ไม่คิดไปเองเหมือนที่ข่าวเขาตีจากคนส่วนใหญ่จะชอบบอกว่าจะบวชได้เพราะว่าธุรกิจเจ๊งก็ถึงมาบวชไม่ใช่ผมก็เลยทำให้เขารู้ว่าถ้าเราประสบความสำเร็จเราก็บวชได้เหมือนกันนั่นคือเป้าหมายของเราทุกอย่างที่มาทำวันนี้ได้เพราะผมยึดถือคำสั่งสอนของทางหลวงพ่อก็ทำให้เราประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน